หยัง
ชื่อคำพันธ์
คำพันธ์นามสกุลนี่หยัง
ปิยะวงศ์
ยืนยง
ปิยะวงศ์
ปิ ปิยะวงศ์
โอปิยวงศ์
เออ
เดี๋ยวนี้อายุยี่สิบสองหรือเท่าใด
แล้วบ่ได้ยิน
อายุเท่าใด
เก้าสิบหกแล้วว่ะ
เก้าสิบหก
เก้าสิบหกห้าร้อยคูณห้าร้อยเด้อเก้าหกหกเก้า เฮ็ดอีหยังกินอีหยังจังอายุยืนเอาแท้
บ่ฮู้เลยก็กินข้าว
เอาบ่ฮู้จะได้กินอีหยังจังอายุยืน
ก็กินเขาวมาอันเนี้ยกับปูกับปลาคือ
ก็กินข้าวกินน้ำกันนี่
โอ้กินน้ำปูน้ำปลา
อ่า
เออ
กินเขาวกับกับปลาผัวเราแต่กี่หาปลาดี
ผู้เฒ่าอายุเก้าสิบหกปี
อืม
แล้วเว่าแข็งแรงป้านนี่ยิ้มก็งามงามใส่เบิ่งแขวเบิ่งก็นักเบิ่งงอก
บ่มีพ่อเล่ม
บ่มีพ่อเล็บมันบ่ทันงอก มันบ่ทันงอก มันบ่ทันงอก
มัน
เออ
มันบ่มีพ่อเล่ม
อีแม่ อีแม่มีวิธีการดูแลสุขภาพจังไดจังแข็งแรงปานนี้
บ่ฮู้แล้ว
อืมว่าเบิงว่าเบิงเฮ็ดจังไดสุขภาพเจ้าของจังแข็งแรงปานนี้
บ่ กะบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อเดี๋ยวนี้มันเฒ่าบ่เห็นหง
อายุ อายุหลายแม่น
บ่แต่ก่อนแหม่เฮ็ดจังไดมันจังได้อายุยืน เป็นสาวโก้ปานหยังปานนี้
โอ้ก็เฮ็ดทั่วที่ล่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยง
แล้วก็ แล้วก็เห็นไห้เห็นหน้าอันกับลูกกับเต่า
โอ
งัวเลี้ยง้ควายอยู่
เออแต่กี้แล้วก็
โอ้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออ เออ แล้วก็เลี้ยงควายอยู่แต่กี้
โอ
เลี้ยงควายชั่วถ้าพ้องเฒ่า
้ โอ้ มีความสุขอยู่กับทงกับตาเฮ็ดเกลือน้ำบ่
เออ บ่
อืมบ่ได้เฮ็ดเกลือ
เออ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออ
กินผักกินหญ้าโอ้ยบ่แม่นกิน กินผักในในในถ้ำในหยังเนาะ
เออ
เออ
เออ ไปเก็บหน่อไม้
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เก็บผักแวนเก็บผักอันนี้
ผักขี้บอ
ผักขี้บ่ผักพี่ป่วยพี่เพี้ยมากิน
ผักบักจับเนาะว่าทั้งถามแถวหมู่เฮามัน
อืม โอ้แต่ก่อนมันบ่มีสารเคมีเนาะ
เออ แม่น
โอ้เฉพาะแต่อายุมันควรยืนกินมีผักหูจักผักอิหยังแน่ก็หนึ่งผัก
ผักขี้บ่ผักแวน
ผักขี่บอ ผักแวน
ผักอันนี้
ผักไผ่หิน
ทั่วที่เลย
ผักไผ่หินผักพี่ป่วยมัน
เออ
ผักหลายนี่ถามบ้านเฮาเนาะผักบักจับก็มีได้ล่ะ
เออ
ผักมักจับ อืม มันแนวแนวแนวใดผักมักจับ
มันผักผัก โอ้
เออมันมีหนามเลย
ยมันก็เป็นเพียไปมันเป็นหนามมัน
โอ้มักจับน่ะนะ
เออ
เออ อัน
เขาเขากินไดกินหัวมันหรือกินยอดมัน
โอ้ยก็กินหยอดมันล่ะเนาะมา
โอ้
ผักตบอีกก็มีถามบ้านเฮา
ผักตบ
อืม
ผักตบที่มันลอยนั่นผักปอดนั่นบ่
บ่มันคนละ
อ้าว
ผักตบ
อัน
คนละอัน
ก็ต่างหาก
เออตอนนั้นก็ผักปวดต่างหาก
เออ มันเป็นจังไดผักตบเคยกินบ่ล่ะ
เคยกินเนาะ
กินจังไดก็มัน
ก็กินลำกินต้นมันน่ะ
โอ้กินล่ำกินต้น
เออดอกมันก็มีกินฮอดดอก
โอ้หลายคักที่นอ
โอ้ยบ่อึด
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เคยลงไปทาบอเคยลงไปทงบอไปทาบอ
โอ้ย ไปบ่ได้บ่เห็นหู
ไปบอได้แล้วบ่เห็นหุงแล้ว
เออ
ตั้งแต่เป็นสาวนี่ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือสิมวนเนาะ
เอ้ยม่วนโพด
เออ
อืม
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทัก
เขตเขตมันก็แม่น้ำมูลล่ะบนสุด
ทาง
เอ
มัน
วันไหนก็ได้
อ ไปเล่นจากไหนแน่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนอกจากไปเลี้ยงงัวก็ไปเล่นอหยังแน่เล่นอหยังน้ำแน่
บ่เลี้ยงนะกันไปเลี้ยงถึงว่าจะควายสัตว์ยนต์ไม่ยนต์มี
โอ
เออ้ ยามมากอะคันยามเฮ็ดออกก็ได้ฮอดเฮ็ดมา
อย่างนั้น
โอ้เฮ็ด
แกง
เออ มันมันออกช่วงไหนมัน
มันน่ะครับ มันแสงเลี้ยงสิบไปขุดเนาะ
เดือนเก่าเดือนสิบ
โอ้เดือนสิบ
อา
ใกล้แล้วตัวซะนี่
อา
ใกล้แล้วใกล้แล้วแอมเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้สมาขุดมันแซงน้ำเด้อ
เออ
มาขุดโลด
มาได้บ่
โอ้ยไป
เออ พาไปได้บ่
อันเขาไปขุด้มาขายซื้อตีคนไปขุดมาขายแหม
โอ โอ้อ่าอ่าเดี๋ยวจะได้มาเบิ่งมันแซงโอ้ยมาเห็นผู้สาวอายุเก้าสิบหกปี เออแต่แม่เราแข็งแรงเนาะอีแม่เนาะ
เออ
อายุแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
เออ
ซื้อเลนซื้อจะไหนก็
ข่าวให้อีแม่
ซื้อเลนไหม
บ่มีชื่อเล่นชื่อ
โอ้
ชื่ออะเขาเอิ้นชื่อเลาแม่ใหญ่คำพันธ์เลยแต่ใดแต่
โอ้เอิญไปยายคำพันเลยโอ้ยคนสมัยเด็กก่อนเอาซื้ออีหลีเลย
เออ เออเอาชื่ออีหลีชื่อเล่นบ่มี
อ่าหาร้อยคูณหาร้อยแล้วว่างวดนี่เก้าสิบหกปันนี่ โอเคหลายครับ ขอบคุณหลายแม่ครับ